สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สิบถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องของการมุ่งไปข้างหน้านะคะ ละทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีไว้เบื้องหลัง ถึงเวลาที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการประคับประคองความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอีกด้วยนะคะ เรื่องของการงานเป็นช่วงที่ถนอมน้ำใจกัน มีความรักความสามัคคีกันมากขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหากับหุ้นส่วน partner หรือว่าเพื่อนร่วมงานก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ลืมอดีตไปก่อน แล้วก็เน้นเรื่องของการช่วยเหลือในปัจจุบันร่วมกันนะคะ เรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นทั้งรายรับรายจ่าย มีการประคับประคองที่ดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ ใครที่ลงทุนลงแรงหรือว่าเอ่อเก็งกำไรไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่ดอกผลจะงอกเงย อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เรื่องของสุขภาพระวังอุบัติเหตุจากความประมาท บางรายต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารเป็นพิษนะคะ การดื่มการกินในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องของธาตุน้ำนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีคนที่ปลื้มๆอยู่นะคะ ก็เป็นช่วงที่เขายังไม่ตัดสินใจนะคะ ก็เป็นช่วงที่เราก็ลังเลใจอยู่เช่นกัน อาจจะต้องใช้เวลาในการดูใจกันก่อนนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้บางคู่ก็จะมีเรื่องยุ่งๆนะคะ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการทำงาน บางคู่ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงที่ประคับประคองเป็นความสัมพันธ์ที่ทนุถนอมซึ่งกันและกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ